ปืนกลมาสอบเกินไป หนึ่งปอนด์นะครับแล้วก็ช่างจริงยังต้องลดไปอีก ศูนย์จุดหนึ่ง ปอนด์ครับส่วนทางด้านสุริยันเล็กครับมาสอบเกินไป ศูนย์จุดศูนย์จุดเจ็ด นะครับแล้วก็ช่างจริงก็ได้ตรงตามพิกัดหนึ่งร้อยสิบหกปอนด์ เช่นเดียวกันนะครับ มาดูฟอร์มล่าสุดของทั้งคู่กันนะครับทางด้านปืนกลนะครับ ก็ฟอร์มนี่สวยหรูเลยครับชนะมาสามไฟต์รวดครับสามฟอร์มหลัง ก็มีชนะชนะน็อกเพชรเทวดา บี เอส เจ สูงเนินนะครับในยกที่ห้าแล้วก็สองไฟต์หลังนี่มาเจอกับเพชรเมืองชนพอสวนทองก็เป็นฝ่ายเอาชนะคะแนนได้ทั้งสองครั้งเลยนะครับครั้งล่าสุดนี่ชกที่ราชดำเนินเวทีแห่งนี้นะครับเมื่อวันที่สามมีนาคมที่ผ่านมา ส่วนสุริยันเล็กครับสามฟอร์มหลังก็แพ้คะแนนให้กับขวัญโดมต่อมินบุรีแล้วก็มาชนะน็อกเอกอนันต์ เจ เอส พี ล่าสุดครับสิบหกมีนาคมที่ผ่านมาครับที่เวทีมวยราชดำเนินราชดำเนินแห่งนี้ครับ เป็นฝ่ายชนะคะแนนร้อยเชิงจ้อยนาทวีครับมาดูครับยกนี้เป็นยกที่สามนะครับ กรรมการร้อยเอกสมบูรณ์ประภาวงศ์ครับเป็นผู้ห้ามบนเวที หมดสองยกครับทางด้านปืนกลครับได้เปรียบอยู่สิบเก้าครับมาดูครับยกนี้ยกที่สาม แม่พยายามเน้นหมัดก็มวยหมัดอยู่แล้วครับค่ายนี้ครับอบต.กำพีโอ้โห ปืนกลนี่ นี่แหละครับจังหวะหืหวดแข้ง ต้องระวังหมัดด้วยครับปืนกล แม่มีศอกมาดักครับ พยายามที่จะเตะขาเจาะเตะขาต่อยหมัดแล้วครับทางด้านสุริยันเล็กเจาะยางก่อนครับแล้วตามด้วยหมัด ยังมั่นใจว่า พลังหมัดของตัวเองนี่น่าจะกล่อมปืนกลอยู่ครับแต่ดูครับปืนกลก็ เล็งไว้แล้วครับอัด กำปั้นมาที่ลำตัวครับอ้าวโดนโดนต่างโดนเหมือนกันปืนกลปูครับแต่ยังดูครับหวดแข้งซ้ายดักไว้ยังเดินต่อครับหมัดมาอีกแล้วพายุหมัดมาอ้าวอ้าวมีเข่ากระทุ้งคืนครับอ้าวหายกันไปอย่างนี้ หมัดมานี่สามสี่หมัดครับโดนเข่าเข้าไปนี่หายกันครับ นี่ครับหมัดมาอีกแล้วโดนอีกแล้วครับ ยังไงวางแข้งเอาคืนมีหมัดอัปเปอร์คัตสอยดาวเข้าไป กอดเลยครับกอดก่อนครับตอนนี้แม่ กำปั้นไม่มีรูครับมันไม่เข้าใครออกใครครับ ปืนกลนี่ต้องหักแล้วครับต้อง กอดรัดลงเอวครับแล้วก็เททิ้งลงไป เดินต่อครับสุริยันเล็ก โดนแข้งเข้าไปแข้งเข้าไปอีกทีหนึ่งซ้ายเข้าไป เข่าไปอีกดอกอุ้ย แม่ ยังเป็นฝ่ายบุกเข้าหาครับสุริยันเล็กแม่ชูมือมั่นใจครับปืนกล หมดสามยกอือหือ ก็รอดพายุหมัดไปได้ดูกันต่อครับยกที่สี่ ต้องเดินแล้วครับหมัดเท่านั้นแหละครับ แม่เดินไปก็โดนแข้งครับ เข้าในก็ทำอะไรไม่ชัดเจนครับเพราะว่าทางด้านปืนกลก็มีโต้มีเถียงตลอด กรรมการร้อยเอกสมบูรณ์ประภาวงศ์ครับแยกครับ เดินต่อครับสุริยันเล็ก เจาะยางเข้าไปเจาะยางเข้าไป โดนซ้ายโต้กลับมาอ้าวหมัดมาอีกแล้วครับ โดนหักล้มลงไปโอ้โห หักพวงมาลัยครับอย่างนี้ ล้มกิ้งเลยครับเดินต่อครับถีบนำ แม่แต่ดูแล้ว รู้สึกว่าปืนกลจะทนได้ครับตอนนี้น้ำหนักก็เริ่มที่จะเบาลงไปแล้วครับสุริยันเล็ก โอ้จะหักเขาครับแต่ตัวเองล้มลงไปครับสุริยันเล็กลุกขึ้นมาเดิน อ้าว อย่าไปทำเป็นเล่นนะครับ ต้องกอดก่อนแล้วครับตอนนี้ปืนกล โอ้โห ก็ยังมีรุ้นอยู่ครับสุริยันเล็ก นี่แหละครับหมัดเท่านั้นแหละครับปลายยกที่สี่แล้วครับ ปืนกลจะผ่าน สถานการณ์ตรงนี้ได้ไหมอุ้ยโดนเข่าครับจังหวะนี้น่า สถานการณ์นี้ไหลยาวแล้วครับตอนนี้ปืนกล แฟนมวยก็ยังเชียร์ครับสุริยันเล็กบอกแม่ ต้องหมัดแล้วครับอย่างนี้ แม่ไปรัดอย่างนี้ไม่ดีครับ เดินเข้าไปครับ โอ้โหทิ้งทั้งไหลแล้วครับตอนนี้สุริยันเล็ก ถ้าโดนจังๆนี่ร่วงได้เหมือนกันครับปืนกลก็ไม่ประมาทครับนี่แหละครับ ดักแทงครับดักแทงแล้วก็ผลักออกถีบออก แม่จังหวะได้ก็เอาเลยครับ วางแข้งขวาโอ้ยไปแล้วครับอย่างนี้สถานการณ์ไหลเป็นโจ๊กเลยครับเป็นน้ำตกเลยครับหมดยกที่สี่ครับ โอ้โหปะได้เปรียบสุริยันเล็กครับ ยกสุดท้ายครับ ก็ต้องตามเชิงนะครับมวยเป็นรองนี่ก็ต้องเดินต่อยหมัดตัวเองก็ยังหมัดหนักอยู่นะครับแต่ตอนนี้แม่แทบจะคำเป้าไม่โดนแล้วครับ ก็ไม่ยอมเป็นเป้านิ่งครับปืนกล โอ้โห เงียบแล้วครับเสียง ต้องประคองสถานการณ์ให้รอดพ้นจากตรงนี้ไปให้ได้ครับ รอเสียงระฆังยกสุดท้ายดังขึ้นครับปืนกล ขยับขยับ สำหรับคู่ต่อไปนะครับก็จะเป็นคู่เอกของรายการนะครับ ก็เป็นการพบกันระหว่างกุมารดอยสอจิตภักดีครับเจอกับเก่งกล้าปอเป็กโก้ครับ เดี๋ยวได้ชมแน่ครับจบจากคู่นี้ คู่นี้ก็ไม่น่าจะมีปัญหาอะไรแล้วครับปืนกล อ้าวแม่ อย่างจังหวะสุดท้ายสุริยันเล็กยังไม่ยอมครับ อ่าแล้วก็หมดยกสุดท้ายครับ ก็ขอโทษขอโพยกันครับนักมวยชกเสร็จแล้วครับ นี่ครับเสียแขก สุดท้ายครับกรรมการร้อยเอกสมบูรณ์ประภาวงศ์ครับรวบรวมคะแนนแล้วก็ชูมือให้กับปืนกล ต.สุรัตน์ครับเป็นฝ่ายชนะคะแนนสุริยันเล็กอบต.กำพีไปครับ